ภายในชุมชนบ้านหนองขาวจังหวัดกาญจนบุรีไม่ได้มีดีแค่ผ้าขาวม้าร้อยสีหรือเอกลักษณ์การตั้งชื่อที่ไม่เหมือนที่อื่นเท่านั้น แต่ภายในชุมชนแห่งนี้ยังมีเรื่องราวความเชื่อเก่าแก่ที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณนั่นก็คือ การเก็บดวงวิญญาณบรรพบุรุษที่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านต้องไม่เคยเห็นมาก่อนอย่างแน่นอนครับ
ค่ะเเดี๋ยวจะพาชมความเชื่อของชุมชนบ้านหนองขาว ซึ่งมีความเชื่อเรื่องหม้อยาย เดี๋ยวจะได้รู้ว่าหม้อยายเป็นยังไง
อ๋อ
ตรงบ้านพี่ขวัญนี้ค่ะ
โอเค สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ขวัญเห็นอาจารย์บอกว่าข้างบนมีหม้อยาย
ใช่ค่ะใช่
คืออะไรฮะ
หม้อยายเนี่ยเป็นตัวแทนของบรรพบุรุษของทุกๆบ้าน
ครับ
ซึ่งทุกบ้านจะต้องมี ถ้าถ้าแยกครอบครัวมาแล้วเนี่ยอย่างอย่างอย่างกรณีพี่เนี่ย
แสดงว่า
แยกครอบครัวมาแล้ว พี่ก็ต้องรับหม้อยายนี้มา เป็นบรรพบุรุษสืบทอดกันมา
อ๋อ ผมว่าอยากจะเห็นแล้วแหละว่าหน้าตาของหม้อยายเนี่ยเป็นยังไงเชิญเลยครับ
ค่ะค่ะไป
เชิญเชิญเลยค่ะ
ไปกัน
พี่ขวัญและนี่ก็คือหม้อยาย
นี่แหละค่ะ อันนี้แหละค่ะ คือหม้อยายทั้งหมด
อาจารย์ครับความเชื่อนี้คือมีที่มาที่ไปแล้วก็เป็นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรฮะความเชื่อตรงนี้ฮะ
คือจริงๆแล้วมันมีสืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
ครับ
เราก็รับกันมาเป็นช่วงช่วงช่วง
ครับ
คือถ้าใครแต่งงานแล้วก็ต้องรับยายเนี่ยมาอยู่ที่บ้านตัวเอง เหมือนที่น้องขวัญเนี่ยก็รับจากบ้านแม่มาแล้วก็มาอยู่ที่บ้านตัวเอง
ครับ
แล้วก็เราก็จะมีการเซ่นไหว้
ครับ
ก็คือช่วงก่อนที่จะเข้าพรรษาเราก็จะมีการเอาเครื่องสักการะมาไหว้นะ
ใช่
ครับผม
ปีละครั้ง
ปีละครั้งละครั้งเดียว
ปีละครั้ง
ฮะ
แล้วก็เปลี่ยนหมากพลูที่อยู่ข้างบน
แล้วทุกบ้านเขาก็จะมีเซตหมดอย่างนี้เลยหรือเปล่าฮะ
ก็อาจจะมากกว่านี้
บางบ้านจะมากกว่านี้ บางบ้านน้อยกว่านี้
จริงเหรอมีมากกว่านี้อีกเหรอฮะเพราะอะไรทำไมถึงถึงมีมากมีน้อยอะไรเป็นตัวกำหนดฮะ
ใช่
ก็สองครอบครัวเนี่ยมาจากคนหนองขาวตระกูลคนหนองขาว
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ตระกูลบ้านนี้ก็มีตระกูลบ้านนี้ก็มีเมื่อแต่งงานมารวมอยู่บ้านใหม่ก็ต้องรับมาทั้งสองบ้านมาไว้ด้วยกัน
ใช่
เป็นบรรพบุรุษของฝ่ายชายบรรพบุรุษ
ใช่
ใช่
ฝ่ายหญิง
แล้วก็ฝ่ายหญิงค่ะ
ใช่ใช่
มาตั้งรวมกันในห้อง
ใช่
ใช่
อ๋อในห้อง
แล้วแต่ว่าเราจะตั้งแบบมุมไหนก็ได้อะ
จะอยู่ที่ตะวันออกตะวันออกหรือเหนือคือเราต้อง
ครับ
อ่า
หันหน้ากราบไหว้เวลานอนอ่ะ
ครับตามความเชื่อคือแทบจะทุกหลังใน
อ่าอ่า
ค่ะ
ชุมชนบ้านหนองขาวเลย
ค่ะเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูในหมู่บ้านเราว่ามีตรงไหนบ้าง
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับคุณยายขออนุญาตดูหน้าตาของหม้อยายหน่อยนะฮะ
ห้องนี้มันไม่ได้อยู่ไง
ค่ะ เนี่ยค่ะจะมีอยู่ที่ด้านทิศเหนือหรือทิศตะวันออกนี่ทิศตะวันออก
คุณแม่จ๋าผมขออนุญาตดูใกล้ๆได้ไหมฮะเดี๋ยวให้ให้คุณป้าหยิบมาให้ดูดีกว่า
ได้ได้ห้องนั้นแก
อ่าอันนี้
อ๋อนี่คือให้ให้ให้คุณแม่ถือเลยดีกว่า
ข้างในก็มีเป็นหุ่นขี้ผึ้ง
หุ่นขี้ผึ้ง
อืมเขาก็ปั้นขี้ผึ้งใส่ไปนะ
หุ่นปั้นเป็นเป็นรูปคนขี้
รีบคน
ครับ
ผึ้งเป็นรูปคน
แล้วก็ใส่ไปเนี่ยเขาก็เปิดไว้หน่อย
อ่า แล้วก็ผ้าขาวปิด
อ๋อ
ผ้าขาวปิดที่นอน
แล้วก็อ่าธรรมดาแล้วธรรมดาแล้วจะ
ตอนนี้มันไม่ขาวแล้ว
ครับ
แขวนนะคะนี่เราเราเราตั้งไว้
อ๋อมีเชือก
เออ
ก็จะมี
มีเชือก
มีเชือก
มี
ดิบเอาไว้
แขวน
เป็นสาย
แขวน
ทีนี้เราเราทำหิ้งแบบนี้ก็เลยตั้งไม่ธรรมดาจะแขวนไว้
แขวนนี่เราตั้งเป็นหิ้ง ก็ จะใช้แขวนห้อยห้อยห้อยไว้
อืม
ถ้ามีหิ้งเราก็วางอืม
ก็คือพอก่อนจะเข้าพรรษาก็ต้องมีการ
อืม
มาไหว้
ครับ
นะคะโดยใช้อะไรบ้างอ่ะ
ขนมต้มแดงต้มข้าวแล้วก็ข้าวน้ำสองอย่าง
หัวข้าวหัวแกงคำว่าหัวข้าวหัวแกงคือที่ยังไม่ได้ทานเลย
อ่า
ครับ
ก็เอามานี่แหละค่ะ
ขออนุญาตเข้าไปดูหม้อยายหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับได้
ค่ะ
อ่า อันนี้เป็นห้องนอนของพี่จั๊วเลยใช่ไหมครับ
นี่เช่นกันก็จะเป็นอยู่ในห้องนอนเหมือนกันแต่อันนี้จะแขวนห้อยห้อยห้อยลงมา
เฮ้ย แบบแขวน
ถ้าถ้าเป็นเมื่อก่อนจริงๆอ่ะหม้อยาจะลูกโตกว่านี้อีกประมาณเท่านี้ครับ
แล้วแบบสมัยก่อนคือเขาก็แขวนกันอย่างนี้หรือเปล่าฮะ
ถ้าเมื่อก่อนจริงๆก็แขวนแบบนี้แหละครับไอ้ที่ตั้งที่ตั้งเป็นหิ้งเป็นชั้นนะมันมันมันจะเป็นสมัยใหม่แล้วเจ้าหม้อยายหรือว่าอ่าพานหรือว่าอ่าจั่วเนี่ยเขาก็จะมีแต่ละชื่อแต่ละองค์ที่เป็นเฉพาะ
อ๋อ ครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่โจมากนะที่อุตส่าห์เปิดบ้านเปิดห้องนอนให้เราเข้ามาดูวัฒนธรรมประเพณีโบราณของชุมชนหนองขาวขอบคุณมากครับพี่โจครับขอบคุณครับ
ครับครับ
โอ้โหอาจารย์ครับ
ค่ะ
วันนี้ผมได้เห็นได้เต็มอิ่มกับเอกลักษณ์ของวิถีชุมชนบ้านหนองขาวเลย
ค่ะ
สุดยอดมากเลยนะฮะขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะลองมาแวะเวียนนะฮะซื้อของก็ได้มีของติดไม้ติดมือกับกรุงเทพก็ได้นะฮะหรือว่าจะมาท่องเที่ยวแบบวิถีชุมชนแบบที่ผมมาในวันนี้ก็สนุกไม่แพ้กันครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์อุบลมากเลยนะฮะที่พาเรามาในวันนี้แล้วก็มอบความรู้ความสนุกสนานต่างๆมากมายให้กับเราครับขอบคุณมากครับอาจารย์
ค่ะ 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 ค่ะขอบคุณค่ะ